ก็สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY วันนี้ก็ได้ขนมซึ่งเป็นขนม เป็นสินค้าที่ออกมาใหม่ครับของทาง 7-Eleven แล้วก็ ค่ายเดิมเนี่ยผมโอเดนย่าเนี่ยครับคือค่ายเนี่ยก็ได้ มีผลิตตัวสินค้าของเล่นชิ้นใหม่มาครับเป็น ยังคงคอนเซปต์ ของ POKEMON เช่นเคยนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับผมจะแถมเป็น POKEMON ที่เป็นสแตมป์ครับผมมันเหมือนกับ เรียกว่าไงดีครับเป็นเหมือน ก็เรียกว่าหมึกปั๊มนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนตาปั๊มนั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นรูปแบบ ลายของ POKEMON นะครับมีให้สะสมทั้งหมดนะครับนี่มาดูสินค้าใกล้ๆเลยนะครับ ถ้าเราพลิกมาด้านหลังนะครับผมเนี่ยครับจะเป็น มีลวดลายที่ให้สะสมมีทั้งหมด5แบบนะครับผมก็ลายหนึ่งครับผมนี่ สีเหลืองน้ำเงินเขียวแดงแล้วก็เป็นลายพิเศษ อีกสีหนึ่งครับซึ่ง อันนี้ครับใครอยากรู้ไหมครับว่า ตัวพิเศษตัวนี้เป็นลายอะไร ก็ไม่ต้องไปตามหากันนะครับนี่ครับผมได้มันมาแล้วครับนี่ ดูจากข้างในครับยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะแต่ว่า เราดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับหน้ากล่องก็จะเป็นภาพของพิคาชูนะครับผม เห็น มาแกะกันเลยครับ ก็อย่างที่บอกไปนะผมว่าลายพิเศษเนี่ยครับ ไม่ต้องตามหากันเลยครับเพราะว่าผมได้มันมาแล้วซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าโชคช่วยหรือเปล่านะครับ นี่ขนม จะไม่แกะนะครับก็ว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นขนมแบบ ป๊อปคอร์นเหมือนข้าวโพดครับอันเล็กๆเรามาดูที่ของแถมกันดีกว่านี่ครับจะเป็นของแถม ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ในกล่องก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ชิ้นนะเป็นขนมกับตัวสแตมป์ยางนะครับผม มาแกะกันดูเลย นี่ ตัวสแตมป์ยางนี่ก็มีความ ไม่ใหญ่มากนะครับนี่เห็นไหมครับ ขนาดเล็กๆครับผม น่าจะ เท่ากับ ปากกาดราก้อนบอลที่เพิ่งรีวิวไป ก็น่าจะนานแล้วครับไม่นานแล้วประมาณเดือนที่แล้วมั้งครับ ขนาดเท่าๆกันเลยครับ จะมีตัวหนังสือครับเขียนไว้ว่าลูกกลิ้งแสตมป์โปเกมอน ใช้สแตมป์นี้บนพื้นกระดาษผิวเรียบ ไม่เหมาะกับเด็ก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ สีพิเศษ ที่เขาบอกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะสีเนี่ยเดี๋ยวจะแกะเนื้อพลาสติกจะได้เห็นภาพชัดกว่านี้นะครับ นี่ครับผม จะเป็นสีแบบเทาๆ เทาๆเขียวๆครับผม เป็นสีเกรย์มั้งครับในสีแบบเนี้ย นี่แล้วก็ ลายจะเป็นลาย POKEMON ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าอีบุยนะครับผมก็นี่เลยเห็นไหมครับหน้าอีบุย เดี๋ยวเรามาดูลายนะว่าอีบุยนะครับจะได้เป็นลายรูปอะไรนะครับ โอเคมาลองสแตมป์กันเลยครับ นี่เห็นไหมครับผมเป็นรอยเท้าของพิคาชูนะครับผมก็ คิดว่าลวดลายนะครับน่าจะเหมือนกันทั้งหมด ทุกแบบนะครับ เพราะว่า อย่างเช่นแบบลายนะครับ ยังเห็นเป็นรูป ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะอันนี้แต่อันเนี้ย เป็น รูปแบบ รอยเท้าครับผม ของพิคาชูนะครับผมแล้วก็มีหางอยู่ตรงนี้ นี่ ไม่แน่ใจว่าลายอื่นจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ใครที่ได้แกะลายอื่นก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าลายอื่นนะครับจะเป็นลายแบบไหน ส่วนอันเนี้ยสีพิเศษนะครับจะเป็นลายเหมือนรอยเท้าพิคาชูนะครับนี่แล้วก็มีหาง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ ตัวสแตมป์หมึก ก็ถือได้ว่า น่ารักดีนะครับผมก็เก็บสะสม มีทั้งหมด 5 ลายให้เลือกนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปสุ่มนะ เพราะว่า ลายนะครับจะมีโชว์มาให้บริเวณหน้ากล่องก็ ง่ายต่อการหาครับผม แต่ว่าสีเนี่ยอาจจะหายากหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีทุกเซเว่นหรือเปล่า หรือว่าต้องหากันอีกที โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ สวัสดีครับ
ใส่ชุดนี้สิ